สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน Macbook Air ผม เอ หนึ่งสี่หก นะผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวของปี สองพันสิบห้า นะครับผมก็ลูกค้ามาในการในส่วนของตัวหน้าจอเสียนะครับผมมีปัญหานะครับเป็นเส้นนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนจอในเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่จะเป็นหน้าตาจอในตัวเก่านะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะ หนานิดนึงแล้วก็บางนิดนึงนะครับผมนี่ อ่าตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะผมก็กลับมา ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหาจอแตกจอเสียนะผมไม่ว่าจะเป็น MacBook Air MacBook Pro นะผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางเรายินดีให้บริการนะครับตอนนี้เรามีอยู่ หก สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะผมสำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ